คือวันนี้พี่จะมาตั้งใจมารีวิวนะครับโม่งน้อยของเราพี่แบงค์โม่งน้อยใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างแล้วพี่แต่งไปถึงไหนแล้วผมเนี่ยจะเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับรถยนต์มากๆเวลาที่เราจะแต่งรถเราต้องแต่งให้เป็นนะฮะถามว่าแต่งให้เป็นมันแต่งยังไงคือเคยได้ยินไหมเขาจะบอกว่าการแต่งรถเนี่ยมันจะมีอยู่2อย่างแต่งได้กับแต่งเป็นมันจะไม่เหมือนกันนะครับงบประมาณรถตู้คันนี้ซื้อรถเพียวๆอยู่ที่ 570,000 มือ2เครื่อง 3,000 ปี 2014 ทำอีกอะไรประมาณนี้ก็จะหมดอยู่ประมาณล้านหนึ่ง โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายเดี๋ยวรวมทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็พบผมอีกแล้ว อินฟินิตี้แบงค์และสจนะวะเขาคนดูคือแบบว่าวันนี้เองว่าพี่หล่อปะวันนี้การแต่งตัวของพี่อะเสื้อ 3,000 กางเกง 20,000 รองเท้าเนี่ยราคาประมาณ 120,000 งงไหมทำไมถึงแพงขนาดนั้น
อืม
พอพี่เนี่ยซื้อตั๋วเครื่องบินไปซื้อที่ดูไบครับพอดีวันนั้นอ่ะเราไปเที่ยวที่ดูไบใช่ปะแล้วมันมีการขายอะไรนี้เกิดขึ้นเราก็ถามว่าราคาเท่าไหร่เขาก็บอกได้เต็มปากเลย59 บาทแต่เราตั๋วเฉลี่ยแล้วเราตีตั๋วไปซื้อประมาณ 120,000เราก็เลยแบบเหลือจัดอะไรเงี้ยก็คือรองเท้านี้มี story ครับวันนี้ ก็คือไม่มีมากครับน้องๆคนดูครับคือวันนี้พี่ตั้งใจว่าอ๋อกล้องอยู่นี่เหรอไม่เรียกกูเลย คือวันนี้พี่จะมาตั้งใจมารีวิวนะครับโม่งน้อยของเรานะครับรถตู้น้องๆหลายๆคนบอกว่าพี่แบงค์โม่งน้อยใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างแล้วพี่แต่งไปถึงไหนแล้วอัปเดตอะไรไปบ้างพี่จะบอกว่าการที่เราจะเล่นรถสักคันหนึ่งนะครับซึ่งเป็นรถยนต์นะอันนี้คือคำแนะนำของผมใครเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่พวกมึงนะครับก็คือผมเนี่ยจะเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับรถยนต์มากๆเพราะว่ายิ่งถ้าเป็นรถที่เราใช้คนเดียวยิ่งสำคัญยิ่งถ้าเราใช้เป็นครอบครัวหรือมีคนไปด้วยยิ่งโคตรสำคัญนะครับสำคัญตรงไหนคือเวลาที่เราจะแต่งรถเราต้องแต่งให้เป็นนะฮะถามว่าแต่งให้เป็นมันแต่งยังไงคือเคยได้ยินไหมเขาจะบอกว่าการแต่งรถเนี่ยมันจะมีอยู่2อย่างแต่งได้กับแต่งเป็นมันจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละครับนี่คือโม่งน้อยของพี่น้องๆลองดู เองคิดว่าโม่งน้อยของพี่เนี่ย มันจ้าบหรือเปล่าข้างนอกเนี่ยดูเผินๆมาดูข้างหน้าเผินๆนี่คือก็เป็นโม่งน้อยธรรมดาไม่ได้มีอะไรทั่วไป
อืม
นะครับพี่บอกเลยว่าไม่ได้มีอะไรทั่วไปมองข้างๆนะครับก็คือเป็นล้อเฉยๆธรรมดาทั่วไปไม่ได้มีอะไรแต่ใครจะรู้ไหมว่าไปกันที่เครื่อง CNC กัดจากอลลอยก้อนให้เป็นแบบนี้นะครับฟอสเนี่ยไม่ใช่เนื้อฟอสนะฟอสคือขบวนการบีบอัดการทำนะครับประมาณนี้แล้วก็มาดูตรงนี้ครับตรงนี้จะเขียนว่า Made in Japan นะครับ Made in Japan ส่วนตรงนี้จะเขียนว่า RAYS Inc แท้ๆนะครับผมประมาณนี้นี่คือล้อแท้นะครับสำหรับล้อเทียบพวกฟอนต์จะไม่เหมือนนะครับแล้วสีก็จะไม่เหมือนนะครับแล้วตอนนี้ล้อ6รูแบบนี้ไม่มีอีกแล้วหามือ2ก็เล่นกันอยู่ที่ราคาเป็นแสนแน่นอนนะครับประมาณนี้แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าล้อละเป็นล้อ T37 สติกเกอร์ถ้ารุ่นใหม่จะเป็นเลเซอร์เหมือนอันผาดใช่ไหม ล้อตัวนี้ตีประมาณ100,000นะครับผมแล้วก็น็อตล้อจะอยู่ประมาณ 4,000 นะครับน็อตล้อแท้จะอยู่ประมาณ 4,000 ทำไมต้องใช้น็อตล้อแท้น็อตล้อเทียบเนี่ยเขาชอบทำเป็นน็อตมิเนียมแล้วน็อตมิเนียมเนี่ยมันชอบรูดนะครับขี่ๆไปอยู่ล้อหลุดเหี้ยนะครับน็อตแท้เนี่ยมันจะเป็นน็อตเหล็กหรืออะไรก็ไม่รู้ของเขาแต่มันจะแข็งแรงมากนะครับประมาณ 3-4 พันแล้วก็ในชิ้นส่วนต่อไปคือยางที่เราเลือกใช้เนี่ยเป็นยาง เขาเรียกว่า RE 004มันจะมี RE 003 RE 004ซึ่งยางพวกนี้เขาใช้สำหรับรถตู้ซึ่งยางหนึ่งยางมันจะนิ่ม เงียบดีนะครับผมไม่ลื่นน้ำนะครับพี่ก็เลือกใช้เส้นละประมาณ 5,000 กว่าบาทนะประมาณนี้ประมาณ 5,000 แล้วก็เบรกที่เราใช้เห็นไหมถ้าทุกคนเห็นนะครับตัวนี้เขาจะเรียกว่าเบรก Brembo Racing นะครับเห็นไหมตรงนี้เราจะสามารถดึงอันนี้ออกแล้วก็เอาผ้าเบรกออกได้เลยนะมันจะเป็นเบรก Brembo Racing จานเบรกเป็นจานเบรก Brembo นะครับ high carbon ส่วน hub เบรกเนี่ย hub link เป็น hub ของ hub link BB เบรก BB เบรกก็คือบอสเบรกวัยรุ่นมหาชัยนั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะติดต่อเรื่องเบรกเนี่ยก็สามารถติดต่อสอบถามไปที่บอสเบรกวัยรุ่นมหาชัยได้นะครับบอสเบรกมหาชัยนั่นเองหรือว่าโคตรเบรกซิ่งนะครับผมส่วนข้างในจะเป็นสายถักเอิญทั้งระบบเลยนะครับ ไปแล้วเรามาดูล้อหลังกัน ล้อหลังกันเราก็จะใช้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าล้อเรา4วงแต่ข้างหน้าเนี่ยจะเป็น4 pot ถูกไหมข้างหลังก็จะเป็น4 pot เหมือนกันแต่เป็น4 pot เล็กขนาดจานก็จะเล็กกว่านะครับผมเห็นไหมประมาณนี้นะครับนี่ก็คือ Brembo Racing หน้าหลังเหมือนกันถ้าน้องๆมองจากมุมไกลๆก็จะเห็นเลยว่าเอ้ยข้างหลังเป็นดิสเบรกนะ แล้วน้องๆก็ถามว่า พี่ๆเพื่อนๆถามว่าอ้าวถ้ามึงเป็นดิสแล้วมึงจะใช้เบรกมือยังไง ร้านพี่บอสเนี่ยเขาจะมีกระบวนการทำนะครับซึ่ง เบรกเนี่ยเป็น hub link เขาก็จะมีตัวข้างในแล้วก็ใช้เป็นเบรกมือของ 3UZ ไปเกาะที่ข้างในแทนเวลาเราดึงเบรกมือปั๊บเนี่ยมันก็จะมาล็อกที่จาน hub ข้างในนะครับก็เท่ากับว่าเบรกมือเราใช้ได้นะครับผมแล้วก็ระบบช่วงล่างถ้ามองไปตรงนี้จะเห็นแค่โช้คจะเห็นโช้คเห็นมั่งไม่เห็นมั่งแหละประมาณนั้นแหละอันนี้ทำมาจากร้านพี่บีนะครับพี่บีรถตู้ซิ่งหรือเต็นท์สุกล้วนนะครับที่อยุธยานะครับหมดประมาณ 24,000 บาทช่วงล่างนะครับผมก็คือมีโช้ค4ต้นมีแหนบนะครับนิ่มนวลขี่สบายหนึบด้วยเกาะถนน104 105โยนไปเลยไม่มีปัญหาข้อดีอีกหนึ่งอย่างที่เราใช้เลยคือนี่ครับเราจะมีตรงนี้ แพไว้ลากเรือนะครับสำหรับน้องๆบอกว่าพี่ทำไมรถพี่มันไม่เตี้ยเหมือนชาวบ้านก็คือกลัวไว้ขนรถมอไซค์แล้วก็ไว้ลากเรือด้วยเดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างว่าภายในมันเป็นยังไงมาเปิดเลยอันนี้คือรีวิวแบบชัดเจนนะรีวิวพี่ตีพื้นสแตนเลสนะครับทำประมาณเป็นหมื่นอะนะครับเพื่อที่เราจะได้ขนรถมอไซค์ขึ้นโดยที่พื้นมันไม่พังนะครับประมาณนี้ก็คือเราใช้อย่างนี้ส่วนตรงนั้นเป็นหัวลากเรือเห็นไหมคนดูเป็นหัวลากเทรลเลอร์เรือนะครับแล้วก็มาดูข้างในเลยก็คือตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็จะเป็นเอาง่ายๆคือไว้ขนรถมอเตอร์ไซค์นั่นเองเปิดมาที่ประตูหลังตรงนี้จะเป็นราวเอาไว้ผูกรถมอเตอร์ไซค์เห็นไหมไว้ผูกรถมอเตอร์ไซค์ดึงกับราวนะครับแล้วก็จะมีเครื่องเสียงพอไว้แบบว่าได้กินเหล้าเมายาแบบว่าปาร์ตี้ปาจิงโกะเขาเรียกโคโยตี้มาข้างหลังแล้วก็แบบว่าแดนแดนอะไรเงี้ย
Okay.
คุณเล่นอันนี้จะเป็นเบาะหุ่นยนต์นะครับก็หลายๆคนจะมองว่าเบาะหุ่นยนต์คืออะไรเบาะหุ่นยนต์เนี่ยมันจะสามารถหมุนได้นะจริงๆแล้วพี่จะต้องตัดขานี้แล้วก็เชื่อมให้มันต่ำลงแล้วเบาะหุ่นยนต์เนี่ยมันจะสามารถหมุนกลับมาหันหลังไปทางนู้นได้ถ้าไม่เชื่อน้องๆมองข้างล่างครับน้องๆจะเห็นว่ามันเป็นฐานแบบวงกลมเห็นไหม เห็นฐานวงกลมไหม มันจะสามารถหมุนได้เบาะเนี้ยจะสามารถหมุนกลับหลังไปหันไปด้านนู้นก็ได้ หรือจะหันเอียงข้างก็ได้ทำได้หมดนี่คือเบาะหุ่นยนต์ตัวนี้ก็อยู่ประมาณพี่ซื้อมาทั้งชุดนะมันอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับอันนี้คือเบาะแล้วก็นั่งนิ่มสบายด้วยนะครับดูสไตล์เวลาพี่นั่ง ก็คือขึ้นมาปั๊บก็นั่งนิ่มเลยคือแบบถ้าพูดตรงๆอ่ะ feel แกว่าเหมือนอันผาดปะ
อืม
แกว่าพอๆกันนะ
คล้ายๆกัน
แล้วก็แบบนั่งสบายโอเคก็จบในส่วนของข้างหลังไปข้างล่างก็ตีเป็นแผ่นสแตนเลสทั่วไปเลยมา ในส่วนของข้างหน้าเลยมีอะไรบ้างถัดแดนเปิดมาเลยมีขวดน้ำตาเนสเล่นะครับผมไม่ใช่ อันนี้ก็คือเป็นน้ำที่พี่แดกอยู่ประจำนะครับก็มาดูครับเราจะมีนี่ ให้พี่เกดไป ส่องเข้าไปส่องดีกว่ามึงเดินเข้าไปส่องดิ
อืม
นี่คือ Defi ของแท้นะครับ Defi ของแท้เต็มหน้ารถนะครับรวมไปถึงฝั่งนู้นด้วยนะครับเห็นไหมฝั่งนู้นก็จะมีตัววัดรอบ1ตัวฝั่งนี้จะเป็น ZD 2ตัวแล้วก็เท่านี้เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูว่ามันสวยงามขนาดไหนในเรื่องของ Defi นะจ๊ะก็ มา น้องก็จะบอกว่าพี่แบงค์ครับ Defi เนี่ย พี่แบงค์ใช้ของแท้แล้วเปล่าพี่อะของแท้มาโดยตลอดเดี๋ยวพี่เปิดให้ดู1 2 3ไป นี่คือ Defi ของแท้นะครับส่วนตอนดับมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ โอเคตอนดับก็จะเป็นประมาณนี้สงวนราคาแล้วอยู่ที่ประมาณ 6-7 หมื่นประมาณนี้ 6-7 หมื่นนะครับของ Defi เราเบิกนะ 6-7 หมื่นประมาณนี้แล้วก็จุดสำคัญเลยก็คือเบาะ ส่องเบาะไปที่ทางนู้นเลย พี่จะขึ้นไปรีวิวเบาะตัวนี้นะครับมาดูใกล้ๆดิ เป็นเบาะ Recaro CS ตัวท็อปนั่นเองนะครับเป็นปี 2018 นะครับเบาะ CS Cross Sporter 2 นะครับแล้วก็จะเป็น เบาะ Alcantara นะครับเป็นผ้า Alcantara เห็นไหมน้องๆถ้าน้องๆเห็นจะเข้าใจว่านี่คือผ้า Alcantara มันจะนิ่มๆนะครับผมแล้วก็สามารถปรับเอนได้แล้วก็มีระบบฮีเตอร์ข้างๆด้วยเห็นไหมจะมีระบบฮีเตอร์
อืมนี่
ข้างๆด้วยนะครับแต่เบาะตัวนี้ยังไม่ใช่ปรับไฟฟ้ายังไม่เหมือน GTR เพราะ GTR เนี่ยจะเป็นเบาะตัวที่ ใหม่กว่าแพงกว่าล้ำสมัยกว่าประมาณนี้คู่นี้ก็จะอยู่ประมาณพี่ซื้อมือ2มาก็อยู่ประมาณแสนกว่าบาทนะครับ120,000
Okay.
130,000ประมาณนี้นะครับส่วนเบาะ ก็ถือว่าสวยดีณที่นี้รถเราก็มีประมาณนี้ส่วนเครื่องยนต์เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะครับเครื่อง 3,000 เราทำอะไรบ้างเครื่อง 3,000 เนี่ยเราไม่ได้โมอะไรเลยเราแค่ remap กล่องอย่างเดียวนะครับ remap กล่องอย่างเดียวแค่นี้ก็วิ่งจม180หน้าไมล์แล้วนะครับซึ่งเราไว้ลากเรือเราไม่ได้วิ่งขนาดนั้นนะครับแล้วก็เฟืองท้ายเนี่ยพี่เปลี่ยนเป็นเฟืองท้าย 3.5 Limited Slip นะครับผมซึ่งเวลาแบบอยากจะห้าวกับใครก็แบบว่าชักคลัตช์ออกตรงเลยนะครับผมประมาณนี้ ส่วนระบบคลัตช์เป็นคลัตช์ V2 ชั้น แล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรผ้าผสมนะไม่ใช่ทองแดงล้วนเป็นผ้าผสมเพราะว่าเราก็ใช้ในการใช้งานนะครับรถตู้เราก็จะมีประมาณนี้ครับคนดูก็ไม่ได้แอคอาร์ตสมาร์ทด็อกอะไร ก็ฝากกันไปด้วยนะครับก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเพื่อที่ดิ่งที่หมดติดตาม Facebook ที่โชคบุตรจันทร์นะจ๊ะงบประมาณรถตู้คันนี้ซื้อรถเพียวๆอยู่ที่ 570,000 มือ2เครื่อง 3,000 ปี 2014 570,000 ทำอีกอะไรประมาณนี้ก็จะหมดอยู่ประมาณล้านหนึ่ง นะครับตอนนี้รถคันนี้น่าจะหมดอยู่ประมาณล้านกว่าบาทนะครับประมาณล้านกว่าบาทเพราะโบเลสซิ่งก็ ตีซะ200,000ได้นะครับเป็นโบเลสซิ่งตี200,000ได้ล้อก็ตีแสนยาง ดิฟฟี่เบาะ renovate อะไรหลายๆอย่างก็รวมสักประมาณรถตู้คันนี้มีมูลค่า1 ล้านบาทบวกลบนะครับผมก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยสำหรับรถตู้ของพี่นะครับสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีครับ